โอ้ว้าวกลอเรียดูสิน่ากินจังมาลองกันเถอะเห็นด้วยฉันเอาสีน้ำเงินนะ ฉันเอาสีแดง โอ้ว้าวมันคือฮันนี่เจลลี่สวยแล้วก็อร่อยมากๆฉันชอบ ฉันชอบเหมือนกันเป่าลูกโป่งได้ด้วยอะ เจ๋งอะ ฉันก็ทำได้เหมือนกันสุดยอดลูกโป่งใหญ่มาก เธอกำลังอยู่ใน challenge อาหารสีแดงและอาหารสีน้ำเงินมันต้องสนุกมากแน่นอน ฉันขอดูก่อนนะ มันคือน้ำอัดลมรสเปรี้ยวเจ๋งจัง มาลองกันเถอะ ว้าวเปรี้ยวดีจังเลย ตอนนี้ลิ้นฉันกลายเป็นสีน้ำเงินแล้ว สุดยอดงั้นถึงตาฉันหรือยังเยี่ยมมาดูกันเถอะว้าวมันคือโดริโต้ฉันชอบนะชอบมากๆต้องลองแกะห่อ น่าอร่อยจัง มาดูรสชาติกันเถอะ วิเศษไปเลยฉันชอบมากๆอยากกินนาโชอีกนะ อร่อยแค่นี้เองเหรอ ไม่เป็นไร มีบางอย่างแปลกๆฉันรู้สึกร้อนๆข้างในกำลังไหม้แล้วโอ้ไม่นะมีไฟออกมาจากปากฉัน ฉันอยู่ในอวกาศเป็นไปได้ยังไงเนี่ยนี่คืออะไรยานของมนุษย์ต่างดาวเหรอฮะพวกเขาไม่อยู่จริงนั่นมันเอเลี่ยน เราให้ใครฟังต้องไม่มีใครเชื่อแน่นอนหวัดดีอ้าว ช่วยด้วยช่วยฉันด้วยฉันจะหล่นแล้ว โอ้คริสกลับมาแล้วเป็นยังไงบ้าง ฉันไม่เป็นไร แค่ถลอกนิดหน่อยแต่ฉันไม่เสียหาย ฉันเจ็บคอจังคริสดื่มน้ำของฉันสิ ขอบคุณนะกลอเรียฉันรู้สึกดีขึ้นแล้วโอ้ยเปรี้ยวจังแต่ฉันก็ชอบนะ เธอต้องไม่เชื่อแน่ว่าฉันเห็นใครมานะคริสเปิดฝาพร้อมกันนะ เย้สุดยอดไปเลยฉันได้เยลลี่หมียักษ์ ส่วนฉันได้โถส้วมเล็กๆที่มีจุ๊บจุ๊บน่ารักจังน่าเสียดายที่ต้องกินหมี่นี่คริสดูสิมันสวยแค่ไหน เยลลี่หมีตัวใหญ่แบบนี้แปลกจังเลยกลอเรีย แต่ฉันชอบนะ ช่างเถอะแล้วอะไรโผล่มาจากโต๊ะเนี่ย มันคือเอเลี่ยนตัวเดียวกันจากอวกาศที่ฉันพูดถึงนะ เอาปืน blaster มาให้เราเหรอ อ๋อใช่แล้วเขาให้เราไม่เข้าใจเลยอะ แต่ฉันอยากรู้นะ น่าสนใจมากมันใช้งานยังไง อ๋อนี่ไงมีสวิตช์ด้วยจากใหญ่ไปเล็ก น่าสนใจ โอ้ไม่นะฉันไม่ได้ตั้งใจยิงอะ ตอนนี้เยลลี่หมียักษ์ของฉันมันเล็กมากเลย ไม่ยุติธรรมใช่บางทีความอยากรู้อยากเห็นก็ไม่ใช่เรื่องดีนะ ฉันจะลองขนมของฉัน จุ๊บจุ๊บ อร่อยจังกลอเรียทำไมต้องเสียใจด้วยล่ะกินสักทีจะกินเดี๋ยวนี้แหละเล็กมากๆเลย เล็กลงกว่าเดิมเป็นร้อยเท่า อร่อยจัง ฉันชอบนะ เอาไลค์ไปเลย มันน่ารักมาก ถึงน่าเสียดายที่ต้องกินแต่มันก็อร่อยเกินต้าน ดูนะว่าฉันทำอะไรได้ รับได้แล้ว เยี่ยมมากเก่งเลย ฉันจะกินจุ๊บจุ๊บบ้าง โอ้ ฉันมีไอเดียแล้ว ถ้าดูปืน blaster ดีๆ จะเข้าใจได้ว่ามันไม่เพียงแค่ย่อขนาด แต่ยังเพิ่มขนาดได้อีกด้วย โอ้ว้าว มันได้ผลเจ๋งไปเลย ตอนนี้ฉันมีจุ๊บจุ๊บอันใหญ่ยักษ์คริส แล้วอะไรอยู่ในโถส้วมล่ะ ไม่รู้สิ มาดูพร้อมกันนะ ในนี้มีผงสีแดงอยู่ เจ๋งจัง ก่อนกินจุ๊บจุ๊บต้องจุ่มผงสีแดงให้เยอะๆ แบบนี้ดูน่ากินยิ่งขึ้นไปอีกนะเนี่ยมาลองกันเถอะ อร่อยจัง คริส แบ่งให้ฉันบ้างสินะ ได้โปรด ก็ได้ลองสิ ไม่ล่ะ ฉันเปลี่ยนใจแล้ว ฮะ เธอเชื่อได้ไง ถ้างั้นฉันจะทุบจุ๊บจุ๊บของเธอ คริสเอามาให้ฉันซะ เอาไปเลย ทุบทุบเอาไปเลย แบบนี้เขายังเชื่อ คริสเอานี่ไปสิ ทีนี้ฉันจะกินอมยิ้มหลายๆชิ้น แต่ว่ามันคือจุ๊บจุ๊บของฉันนะ ก็ได้ แบบนี้ก็อร่อยดี ใช่แล้ว กลอเรียเธอเริ่มก่อน ได้เลย มันคือโอริโอสีน้ำเงิน สุดยอด สวยมากๆ ฉันชอบโอริโอ มีไส้ครีมแสนอร่อยด้วยล่ะ มาลองกันเถอะ ฉันชอบมากๆ ครั้งนี้ฉันโชคดีสุดๆ เจ๋ง คริสแล้วเธอได้อะไรล่ะ มาดูกัน มันคือระเบิด มันจะระเบิดแล้ว ฉันบังเอิญถอดสลักระเบิดนะ เราจะทำยังไงกันดี ต้องครอบระเบิดไว้จะได้ไม่รุนแรง ฉันไม่ได้ยินอะไรเลยนะ ไม่เข้าใจอ่ะ อ๋อ มันไม่ใช่ระเบิดจริงๆ แต่มันคือสเปรย์ขนม โอ๊ย ขอโทษนะกลอเรีย ฮะ อร่อยจัง จริงปะ ฉันอยากลองบ้าง ฉีดใส่ปาก โอ้โห เปรี้ยวปี๊ด แต่ฉันชอบนะ คริส หน้าเธอยุ่ยเพราะความเปรี้ยวนะ ต่อไปฉันจะกินโอริโอนะ โอ้ไอเดีย ฉันอยากผสมโอริโอหวานๆกับสเปรย์เปรี้ยวของคริส คริส เธอเห็นด้วยไหม สุดยอด งั้นฉีดใส่เลย จัดไปเลยเพื่อนสาว พอแล้วล่ะ ขอบคุณนะคริส ทีนี้ก็มาลองกัน โอ้ยเปรี้ยวมากๆ ขนาดคุกกี้หวานๆยังไม่ช่วยเลย กลอเรียเธอพูดถูก หน้ายุ่ยเพราะความเปรี้ยวตลกจัง เหลือคุกกี้ชิ้นสุดท้ายแล้ว น่าเศร้าที่ของอร่อยมักหมดเร็วเสมอ ไม่ต้องเสียใจนะกลอเรีย ฉันมีไอเดียแล้ว เอาโอริโอมาให้ฉันสิ ขอบคุณ ทีนี้ก็เอาไดร์เป่าผมออกมา ฉันเห็น life hack นี้ใน TikTok นะ มันน่าทึ่งมากๆ และได้ผลจริงๆ ดูสิ ครีมเพิ่มมาต้องเยอะนะ ฉันจะกินแล้วนะ นี่คุกกี้ของฉันนะเอาคืนมา ฉันจะกินเอง แต่ฉันเป็นคนทำนะ ใครชนะเป็นคนแรก ฉันชนะแล้ว ฉันเป็นคนแรก เอาล่ะ ฉันได้ Roll Ups นี่คือแผ่นเยลลี่ละ แล้วมันก็อร่อยมากๆ มันคือรสสตรอเบอรี่ เจ๋งจัง แผ่ออกมา น่ากิน มันเด้งดึงน่ารักจังเลย ทีนี้ก็มาลองกันเถอะ วิเศษมาก โอ้โห ฉันไม่เคยเห็นหรือกินอะไรแบบนี้มาก่อนเลย เดี๋ยวที่ฉันทำสิมันคือหัวใจ น่ารักมากเลย ทีนี้ก็จะกิน อร่อย ตอนนี้ก็ตาฉันแล้ว ว้าว มันคือไอศครีม สีน้ำเงินด้วยล่ะ น่ากินจัง จะลองกันเถอะ อร่อยมาก ฉันชอบจริงๆ อยากกินอีกเยอะๆ ฉันก็อยากกินไอศครีมเหมือนกันนะ โอ้ไอเดีย กลอเรีย ดูสิ มีอะไรตรงนั้นนะเยี่ยมมาก ตอนนี้ก็ขโมยของเธอมาเลยหนึ่งลูก ตอนนี้เธอไม่ได้มอง อย่าให้เธอจับได้นะ จากนั้นก็ห่อด้วยเยลลี่ แปลกจังไม่เห็นมีอะไรเลย นี่ ไอศครีมหายไปไหนหนึ่งลูกอะคริส เธอกินอะไรอยู่นะ ไอศครีมของฉันใช่ไหม โดนจับได้ซะแล้ว โทษทีนะกลอเรีย อยากลองเยลลี่ของฉันไหมล่ะ ฉันจะแบ่งให้ ได้อยากสิ ขอบคุณนะ
Thanks.
มันเจ๋งมาก ฉันชอบ ทีนี้เอามาห่อไอศครีมกัน เจ๋งจัง มาลองกันเถอะ เป็นส่วนผสมที่ลงตัว คริสเธอคิดได้ยอดเยี่ยมมาก มานับกันว่าใครเริ่ม ฉันเอง สุดยอด โอ้โห ฉันชอบลูกกวาดเนิร์ส มันอร่อยมากๆ ฉันจะกินให้หมดเลย อร่อยจัง เทใส่จานดีกว่า มีอะไรอีกไหม ทีนี้ก็กินได้ เดี๋ยวก่อน เอาหลอดไปสิ ขอบคุณนะเพื่อน ฉันสามารถดูดลูกกวาดทั้งหมดได้ด้วยหลอด อร่อยจัง โอ้ ฉันสำลักอะหายใจไม่ออกแล้ว กลอเรียช่วยฉันด้วย ได้เลย เอาล่ะ 1 2 ได้แล้ว เย้ ฉันหายใจออกแล้วล่ะเขายังชั่ว ขอบใจนะกลอเรียที่ช่วยฉันนะ โอ้โห ฉันไม่เคยลองสตาร์ดัสมาก่อนเลย ชื่อขนมอย่างเท่มาลองกันเถอะ ว้าว มันคือหมากฝรั่ง ต้องอย่างนี้สิ ฉันนึกว่ามันคือผงลูกกวาดธรรมดา เจ๋งจัง เป่าลูกโป่งได้ด้วยไหม แน่นอน ต้องกินผงเยอะๆ มากกว่านี้ ทีนี้ก็เคี้ยวๆ กลอเรีย เธอสกปรกไปหมดแล้ว ไม่เป็นไรนะ ทีนี้ก็เป่าลูกโป่ง ดูสิ เรามีลูกบอลแล้วตอนนี้ เยี่ยม รับนะ เจ๋ง เราเล่นได้แล้วล่ะ